สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กวิดดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง GoPro Hero 11 Black กล้อง Action Camera รุ่นใหม่ล่าสุดจาก GoPro ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์และภาพขนาดใหญ่ขึ้น ให้คุณภาพของภาพที่ดีขึ้นมี Color Bit Depth สูงถึง 10 บิต สามารถให้เฉดสีได้ถึง 1,000 ล้านสี รวมถึงเรื่องของระบบกันสั่นที่เป็นเวอร์ชันใหม่นิ่งขึ้นกว่าเดิม ตัว body ของเขาเองเนี่ยจะมาใน body เดิมเลยครับ คือหน้าตาเหมือนกับ GoPro 10 ทุกอย่าง สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเดียวก็คือเลข 11 ข้างตัวกล้อง ข้อดีก็คือว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์เดิมๆได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การจับยึดต่างๆ พวกฟิลเตอร์หน้าเลนส์หรือว่าตัวเลนส์ที่เอามาเปลี่ยน รวมถึงตัว Media Mod ที่เอาไว้ใส่เพื่อที่จะต่อไมโครโฟน หรือว่าต่อสาย HDMI อันนี้ก็คือใช้ของเดิมได้เลย การวางตำแหน่งของปุ่มต่างๆครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม Record นะฮะ ส่วนด้านข้างเองเนี่ยก็จะมีปุ่ม Power เป็นตัวเปิดปิด แล้วก็มีตัว drain น้ำหรือว่าเป็นตัวระบายน้ำของไมโครโฟน อันนี้ห้ามแกะเด็ดขาดนะครับ ถ้าแกะตรงนี้นี่หักอย่างเดียวต้องส่งเคลม ด้านข้างของเขาเองเนี่ยอีกด้านก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ตัว Memory Card ซึ่งเป็น Micro SD ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะฮะ เป็นแบตเตอรี่ Enduro ซึ่งตัวนี้ก็ทนอุณหภูมิทนความหนาวได้มากขึ้น รวมถึงว่าสามารถใช้งานได้นานขึ้นถึง 38% เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับตัวแบตเตอรี่รุ่นก่อน แต่สำหรับใครที่มีแบตเตอรี่รุ่นเก่าอยู่คือแบตเตอรี่ตัวสีฟ้าของ GoPro 10 GoPro 9 เองเนี่ยนะครับ เราสามารถเอามาใช้กับ GoPro 11 ได้ด้วย ด้านหน้าของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะมีเลนส์ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยน cover lens ได้ ใครที่ใช้งานแล้วเกิดเป็นรอยหรือว่ามีการขีดข่วนขึ้นมาเนี่ยนะฮะถอดเจ้าตัวนี้เปลี่ยนได้ รวมถึงว่าเจ้าตัว cover อันนี้เขามีการเคลือบสารกันน้ำเกาะนะฮะเวลาที่เราใช้งานอย่างผิวน้ำหรืออะไรแบบนี้หรือว่าเราเอาตัว GoPro ของเราไปจุ่มน้ำแล้วยกขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีหยดน้ำเกาะอยู่ที่หน้าเลนส์ช่วยให้คุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยนะครับดีขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นเองบางครั้งเองถ่ายซะดีเลยครับ แต่ปรากฏว่ามันมีน้ำเกาะอยู่ที่หน้าเลนส์ footage เสียหมดเลยก็เป็นได้เหมือนกัน cover lens ตัวนี้ก็ตัดปัญหานี้ออกไปข้างๆของตัวเลนส์ก็จะมีหน้าจอด้านหน้า อันนี้เอาไว้ดูเวลาเราทำ vlog หรือว่าเวลาที่เราติดตั้งกล้องหันมาถ่ายตัวเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะเช็คมุมกล้องได้ รวมถึงหน้าจอด้านหลังของเขาก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะฮะ สเปคเรื่องของการกันน้ำสำหรับเจ้าตัว GoPro 11 ก็จะอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ เราสามารถที่จะตัวเปล่าๆแบบนี้นะฮะถือ GoPro แล้วก็โดดลงน้ำได้เลยสำหรับน้ำหนักของตัวกล้องครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 154 กรัมครับ อันนี้ทดสอบการ vlog ด้วยตัวกล้อง GoPro Hero 11 Black นะครับ ใช้ไมค์ในตัวกล้องในการบันทึกเสียง ส่วนมุมองศาการรับภาพเนี่ยพี่ใหญ่ตั้งเป็น Wide แล้วก็ระบบกันสั่นเองเนี่ยก็เปิดเป็นตัว Hyper Smooth ให้ดูว่าคุณภาพของกันสั่นนะเวลาที่เราเดิน vlog เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ข้อดีของการเปิดองศาการรับภาพเป็นแบบ Wide เนี่ยคือเราไม่ต้องชูออกไปสุดแขนก็สามารถที่จะเห็นตัวเราแล้วก็เห็นฉากหลังแบบนี้ได้นะฮะ เวลาที่เราเดิน vlog เองเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black คือน้ำหนักของตัวกล้องเขาไม่มากนะฮะ อุปกรณ์ mounting เองก็มีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากล้อง Action Cam เนี่ยอยู่ที่เรื่องของการ mounting เลย เราจะเอาไปยึดเอาไปจัดเอาไปติดตั้งตรงมุมไหนอยู่ที่การ create ของเรา ซึ่งตัว GoPro เองเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ mounting ให้เลือกใช้งานได้เยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกเป็นความคล่องตัวสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะเท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งานมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ในแง่ของการทำงานตอนนี้ถ่ายเป็น 4K ด้วยนะครับ แล้วก็ลองถ่าย 4K มาสักพักหนึ่งแล้ว ตัวกล้องมีความร้อนบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดร้อนจนตัดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยแสงเริ่มน้อยแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะครับ คุณภาพตอนที่เราถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยก็ถือว่ายังทำออกมาได้ค่อนข้างดี รวมถึงว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์ขนาดใหม่เป็นเซ็นเซอร์ขนาด 8:7 นะฮะ อันนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมาก คือเราสามารถจะเอาไป crop ภาพ เอาไปเปลี่ยนภาพเพื่อที่จะเอาไปขึ้นแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ คือตอนที่เราถ่ายอาจจะถ่ายเป็น 8:7 มาแล้วเราค่อยมา crop เป็น 16:9 หรือว่าจะเป็น 9:16 ก็คือเป็นแนวตั้ง หรือจะเป็น 4:3 หรือ 3:4 คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะไป crop เป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมด ก็ลองดูครับว่าคุณภาพของวิดีโอตอนนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ตัวเซ็นเซอร์รับภาพของ GoPro 11 จะมาในขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็สัดส่วนใหม่คือเป็นสัดส่วน 8:7 มีความละเอียดของวิดีโออยู่ที่ 5.3K 60 เฟรม per sec ครับ หรือถ้าเราถ่ายเป็น 4K เราก็จะได้เป็น 120 เฟรม per sec มีโหมดสีของวิดีโอให้มาครบครับ ไม่ว่าจะเป็น Vibrant ซึ่งอันนี้เองเนี่ย ก็จะได้สีวิดีโอที่มีสีค่อนข้างอิ่ม มีcontrast แบบเน้นๆ หรือจะเป็น Natural อันนี้จะเป็นโหมดสีธรรมชาติ แล้วก็มีโหมดสีแบบแฟลชสารกันเอาไปทำ Color Grading ภายหลังนะครับ ในส่วนของภาพนิ่งครับ ตัวกล้องเขาสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ความละเอียดสูงสุดที่ 27 ล้านพิกเซล มีโหมดการถ่ายภาพแบบ Super Photo แล้วก็โหมด HDR มาให้ด้วย ซึ่งจะช่วยเก็บรายละเอียดในส่วนมืดและก็ส่วนสว่าง เราก็จะได้ไฟล์ภาพที่มีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้น รวมถึงเรื่องของการถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ เจ้าตัว GoPro 11 เนี่ยเขามีโหมดอัตโนมัติมาให้ด้วยอย่างการถ่าย Star Trail ที่เป็นการถ่ายดาวเป็นเส้น หรือว่าจะเป็นการถ่าย Light Painting นะฮะ เอาไว้วาดไฟ แล้วก็มีเป็น Vehicle Light Trail นะฮะ อันนี้สำหรับการถ่ายแบบลากไฟรถ จุดเด่นอีกอย่างของ GoPro 11 ก็คือเขามาพร้อมกับระบบป้องกันการสั่นไหวแบบใหม่ Hyper Smooth 5.0 ครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง GoPro บอกว่าเขาทำออกมาได้นิ่งกว่าเดิม ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัว GoPro 10 เองเนี่ยพี่ใหญ่ก็ว่าเขาทำได้นิ่งสุดๆแล้ว แต่เจ้าตัว Hyper Smooth 5.0 ตัวนี้เองเนี่ยเขามีโหมดการปรับระบบป้องกันการสั่นไหวแบบ Auto Boost มาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยการปรับเรื่องของการ crop ภาพนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาดูจากการเคลื่อนไหวของตัวกล้อง แล้วก็การสั่นสะเทือนของตัวกล้อง ปรับให้โดยอัตโนมัติเลย เราก็จะได้องศาการรับภาพที่กว้างที่สุดเท่าที่ตัวกล้องจะทำได้ในขนาดนั้น ซึ่งอันนี้เองเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าถ้าเป็นแบบก่อนเองเนี่ยเขาจะ crop อย่างเดียวลงมาเลยนะครับ ไม่สนใจว่าการเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหน หรือว่าสั่นมากน้อยแค่ไหน อีกอย่างที่เพิ่มขึ้นมาในตัว Hyper Smooth 5.0 ก็คือเรื่องของฟังก์ชัน Horizon Lock เป็นแบบ Built-in ด้วย ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะช่วยล็อกเส้นขอบฟ้าให้ระนาบอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องใส่เลนส์เพิ่มเหมือนรุ่นก่อนหน้าแล้ว คือถ้าเป็นตัว GoPro 10 เนี่ยเราจะต้องใช้เจ้าตัว Max Lens Mod เนี่ยใส่เข้ามาเพื่อที่จะให้ตัวกล้องสามารถที่จะรักษาระนาบเส้นขอบฟ้าไว้ได้ แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยนะครับไม่ต้องใส่เลนส์เพิ่ม แล้วก็ไม่ว่าเราจะหมุนตัวกล้องยังไง ภาพของเราก็จะไม่มีการเอียง ในเรื่องขององศาการรับภาพครับตัวกล้องเองเนี่ยนะฮะเขามีมุมกล้องแบบใหม่ที่เรียกว่า Hyper View ตรงนี้ก็จะให้องศาการรับภาพที่กว้างกว่าเดิม ช่วยให้เราสามารถที่จะเปิดมุมมองใหม่ ๆ ของการถ่ายภาพได้ หรือบางทีเราถ่ายอยู่ในที่แคบมากๆ แต่ว่าเราต้องการที่จะเก็บองศาการรับภาพให้ได้กว้างขึ้น เราก็สามารถจะเปิดฟังก์ชัน Hyper View ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาได้ครับ ตอนนี้มาลองถ่ายในที่แสงน้อยให้ดูนะครับ ว่าเวลาถ่ายตอนที่แสงน้อยเนี่ยคุณภาพของไฟล์ที่ได้จากตัว GoPro 11 เป็นยังไงบ้าง ช่วงเลนส์ที่พี่ใหญ่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น linear นะฮะสังเกตว่าขอบภาพเนี่ยจะไม่ค่อย distortion เท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยโค้ง โดยปกติเองเนี่ยเจ้าตัว GoPro 11 เราสามารถเลือก เลนส์หรือว่าเลือกองศาการรับภาพได้ก็จะมีตั้งแต่เป็น linear นะครับ มีเป็นตัว wide แล้วก็มี Super View กับอันล่าสุดที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Hyper View ที่จะกว้างไปเลย อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานแต่โดยปกติเองเนี่ยตอนนี้ใช้เป็น linear เนี่ยนะครับ ซึ่งองศาการรับภาพอาจจะแคบลงมานิดนึง แต่ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ระยะที่ถืออยู่เองเนี่ยนะครับก็ประมาณอะไร1ไม้บรรทัดจากตัว ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกเราไม่ต้องเอื้อมสุดเพื่อที่จะให้เราได้ตัวเราแล้วก็ฉากหลังนะฮะอันนี้ฉากหลังก็ยังได้อยู่นะครับลองหมุนให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้จริงๆเนี่ยพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้แต่แสงไฟกับ อะไรล่ะ แสงจากด้านหลังตรงนี้นะครับเขามีไฟอยู่ตรงนี้นะฮะก็สวยงามอยู่นะครับ ลองดูแล้วกันว่าคุณภาพของภาพออกมาเป็นยังไงครับ สำหรับใครที่ชอบทำ live streaming นะครับ ตัว GoPro Hero 11 Black เขาสามารถทำ live streaming ได้ด้วยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Quik ของ GoPro เอง ซึ่งตัวแอปพลิเคชันก็มีให้ดาวน์โหลดฟรีทั้งในส่วนของ iOS แล้วก็ Android การทำ live streaming เนี่ยเราสามารถที่จะทำไลฟ์ออกไปทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ทำผ่าน RTMP ได้ด้วย รวมถึงการทำไลฟ์ออกไปที่ Facebook เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะไลฟ์ไปที่ Facebook Fanpage ของเราได้ ความละเอียดตอนที่เราทำ live streaming สูงสุดจะอยู่ที่ 1080p หรือจะใช้กล้องเป็น webcam mode นะฮะ ก็เอาไว้ต่อกับเครื่องคอมทำไลฟ์หรือว่าทำประชุมออนไลน์ อันนี้ก็สามารถทำงานได้สำหรับใครที่ใช้งานตัวกล้อง GoPro อยู่แล้วก็คุ้นเคยกันดีกับหน้าตา User Interface ของเขา ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีเลย สั่งงานได้คล่องครับ แล้วก็เราสามารถ customize เมนูลัดขึ้นมาบนจอได้ ฟังก์ชันไหนใช้บ่อยเมนูไหนใช้บ่อยแล้วก็ตั้งออกมาไว้ที่หน้าจอ ในเรื่องของความทนทานครับ เจ้าตัวนี้เองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยจากที่ใช้งานตัว GoPro มาทุกรุ่นเนี่ยวางใจได้อยู่แล้ว รวมถึงเรื่องความร้อนครับ ตัว GoPro Hero 11 เท่าที่พี่ใหญ่เอาไปลองถ่ายงานมา การถ่าย 4K ยาวๆเนี่ยถามว่าร้อนไหมก็ต้องบอกตรงๆครับว่ามีความร้อนอยู่พอสมควร แต่เท่าที่ลองมายังไม่เจอว่าร้อนจนตัดสำหรับเรื่องของการกันน้ำตัวกล้องกันน้ำได้ 10 เมตร เพราะฉะนั้นจะเป็นการถ่ายบนพื้นการถ่ายบนฟ้า หรือการถ่ายแบบลงน้ำก็ไม่ต้องห่วงครับสำหรับใครที่ดำน้ำแบบสกูบ้าจะซื้อ housing ใส่ก็ได้ก็สามารถลงน้ำได้ถึง 60 เมตร อุปกรณ์เสริมของกล้อง GoPro เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ มีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นการเอาไป mounting แบบไหน ตรงนี้นี่เรียกว่าเป็นความดีงามของ GoPro สำหรับสัดส่วนภาพที่ให้มาในตัว GoPro 11 ก็คือสัดส่วน 8:7 เนี่ยก็เป็นสัดส่วนใหม่ที่ทาง GoPro บอกว่าเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอครั้งเดียวหรือว่าถ่ายภาพครั้งเดียวแล้วเอาขึ้นหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้ เพราะว่าสเกล 8:7 เนี่ยสามารถเอาไป crop เป็นสเกลอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นสเกล 4:3 หรือว่า 16:9 จะแนวตั้งแนวนอนอันนี้ทำได้หมด โดยรวมเองเนี่ยนะครับเท่าที่พี่ใหญ่ลองใช้เจ้าตัว GoPro Hero 11 Black มาก็ต้องบอกว่าเขาเป็นกล้องที่ออกมาตอบโจทย์ Content Creator ได้ดีมาก ๆ มีความสะดวกในการใช้งานครับ ตัวกล้องมีความคล่องตัว มีความอึด มีความถึก มีความทน เรียกว่าเชื่อใจได้ รวมถึงว่าเราได้เซ็นเซอร์ขนาดใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เรื่องของความยืดหยุ่นในการทำงานก็เลยมีมากขึ้น ตัวแบตเตอรี่เป็นแบบใหม่ทนขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้งานในที่อุณหภูมิหนาวๆได้ดีขึ้น ระบบป้องกันการสั่นไหวอันนี้ก็พัฒนาขึ้นมานิ่งขึ้นนะครับ กับค่าตัวของกล้องเองเนี่ยอยู่ที่ 18,500 บาท ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยครับสำหรับใครที่อยากจะได้กล้อง Action Camera สำหรับงานทำคอนเทนต์คุณภาพดีๆ พี่ใหญ่แนะนำเลยครับตัว GoPro Hero 11 Black ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ